ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง สำหรับผู้ที่ชอบดูดวงหรือผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงของตัวเอง หรือเช็คดวงชะตาให้กับคนรักคนใกล้ชิด และสิ่งสำคัญก็คือ เมื่อได้ศึกษาความรู้จากโหราจารย์แล้ว จะได้เข้าใจในลิขิตอันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เพื่อจะได้ใช้เป็นหลักในการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข วันนี้ทีมงานขอนำเสนอเรื่องการพยากรณ์จรด้วยโหราศาสตร์ไทย หรือการดูดวงจรนั่นเองค่ะ ศาสตร์การดูดวงจรนั้นมีเนื้อหาและองค์ประกอบค่อนข้างมาก ทีมงานจึงจัดทำขึ้นเป็นซีรีส์ แต่ละตอนจะมีเนื้อหาแบบรวบรัด เพื่อให้นักพยากรณ์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างรวดเร็ว หากแฟนรายการต้องการดูเนื้อหาหรือรายละเอียด ความเป็นมาของศาสตร์ต่างๆ เพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูได้จากเว็บไซต์ tantawa.in.th หรือคลิปความรู้โหราศาสตร์อื่นๆ ใน channel ตาณฑวะพยากรณ์ของเราได้ค่ะ รายการตาลทวิตซีรีส์ความรู้ดีๆ เรื่องโหราศาสตร์ของทีมงานตาณฑวะ มีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้ที่ได้จากครูบาอาจารย์ อาจมีข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนในการนำเสนอ ทีมงานต้องกราบขออภัยต่อท่านผู้ชม และโหราจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้มาณที่นี้ แต่หากรายการของเราเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ทีมงานขอน้อมถวายบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้แด่ครูบาอาจารย์และโหราจารย์ ที่กรุณาถ่ายทอดความรู้ไว้ ให้พวกเราได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนมาจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ ตอนที่ 4 วัยจร เนื้อหาการพยากรณ์จรด้วยโหราศาสตร์ไทยนี้ จะกล่าวถึงหลักการดูดวงของโหราจารย์เลี่ยมเพชรรัตน์ภาค 2 ซึ่งต่อมาจากภาคแรก ในภาคแรกจะเป็นหลัก 9 ประการในการดูดวงเดิม หรือการดูดวงกำเนิด ส่วนภาคที่ 2 นี้จะเป็นการดูดวงจร หรือดูความเป็นไปของบุคคล เมื่อได้เติบโตขึ้นตามอายุไข หรือเรียกว่าการพยากรณ์จร ทีมงานขออ้างอิงความรู้มาจากหนังสือ เคล็ดลับโหราศาสตร์และกาลจักร ประพันธ์โดยเลี่ยมเพชรรัตน์เป็นหนังสือที่ระลึกในงานศพ พิมพ์เผยแพร่โดยนายยงหุนตระกูล พิมพ์แจกในงานฌาปนกิจศพนางเนยเกาสิทธิ์ผู้มารดาภริยา ณ เมรุวัดจักรวรรดิราชาวาส เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2481 เนื้อหาของหลักการดูดวงจรที่เรานำเสนอมีทั้งหมด 7 ประการตามรูปนะคะสำหรับตอนนี้จะเป็นตอนที่ 4 ซึ่งตรงกับหลักการที่ 3 คือเรื่องวัยจรค่ะวัยจรหมายถึงดาวพระเคราะห์ที่กำหนดชะตาชีวิตในช่วงวัยของบุคคล ในทางโหราศาสตร์นั้นเราแบ่งช่วงชีวิตของบุคคลออกเป็น 3 ช่วงทำให้การพยากรณ์วัยจรนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตรีวัย หรือการหาพระเคราะห์ตรีวัยค่ะ เราจะมาดูการแบ่งช่วงชีวิตแบบโหราศาสตร์กันนะคะ ช่วงต้นให้นับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 25 ปี เรียกว่าปฐมวัย ต่อมาช่วงกลางนับตั้งแต่ 25 ปีไปจนถึง 50 ปี เรียกว่ามัชฌิมวัย และช่วงปลายนับตั้งแต่ 50 จนถึง 75 ปี เรียกว่าปัจฉิมวัยค่ะ ในการพยากรณ์แบบตรีวัย จะต้องใช้พื้นฐานความรู้โหราศาสตร์ เรื่องตนุ ตนุเศษ ตนุเกษตร และทักษา เรามาดูความหมายของตนุกันก่อนนะคะ ตนุหมายถึงตัวตนหรืออัตตาของเจ้าชะตา ตนุลักษณ์หมายถึงตัวแสดงเวลาเกิดของเจ้าชะตา นั่นก็คือในเวลาที่นักพยากรณ์ผูกดวงแบบจักรราศีจะต้องใช้เวลาในการหาลัคนา ตนุลักษณ์จึงเป็นตัวแสดงเวลาเกิดนั่นเองค่ะ ตนุเศษเป็นการแสดงเคราะห์ที่เป็นเศษของตัวเจ้าชะตา ในหลายตำรากล่าวว่าเศษนี้คืออุปนิสัยใจคออารมณ์หรือจิตใจของเจ้าชะตา ซึ่งเราจะได้กล่าวถึงการหาตนุเศษกันต่อไปนะคะ ต่อมาความหมายของคำว่าตนุเกษตร แสดงถึงเคราะห์ที่เป็นเจ้าเรือนของตัวเจ้าชะตา เมื่อนักพยากรณ์รู้ตนุเศษแล้ว เจ้าเรือนเกษตรของตนุเศษก็คือตนุเกษตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ผูกดวงแบบจากราศีกันแล้ว เราจะมาดูวิธีการหาตนุเศษและตนุเกษตรกันค่ะ ข้อ 1 เราดูว่าราศีที่ลัคนาสถิตมีดาวใดเป็นเจ้าเรือนเกษตรนะคะ และให้เรานับ1โดยเริ่มที่ลัคนา นับไปข้างหน้าแบบทวนเข็มนาฬิกา ไปหาดาวของดวงกำเนิดที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรของตนุ นับได้เท่าไหร่ก็บันทึกเป็นตัวเลขพักไว้ ต่อมาดูว่าเจ้าเรือนเกษตรของช่องปัจจุบันนะคะ มีดาวใดเป็นเจ้าเรือนเกษตร ก็ให้นับ1เริ่มที่ช่องปัจจุบันแล้วนับไปข้างหน้า จนถึงดาวของดวงกำเนิดที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรของช่องนี้ นับได้เท่าไหร่ก็บันทึกเป็นตัวเลขพักไว้ จากนั้นนะคะให้นำเลขทั้งสองที่นับได้มาคูณกัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็นำมาหารด้วย 7 แล้วดูว่าเศษเป็นเท่าไหร่ เศษที่เหลือนี้เองที่เรียกว่าตนุเศษ เราก็ดูว่าดาวที่เป็นเศษหรือดาวที่เป็นตนุเศษนั้นอยู่ที่ราศีใด ดาวเกษตรช่องนั้นหรือราศีนั้นก็คือตนุเกษตรนั่นเองค่ะ พอนักพยากรณ์หาตนุเกษตรได้แล้วเราก็จะใช้ตนุเกษตรนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่คือให้เริ่มนับจากตนุกดุมภะสหัชชะไปจนถึงวินาศะโดยเริ่มจากราศีที่เป็นตนุเกษตรนี้และต่อจากนี้ไปเราจะใช้เฉพาะดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีในการพิจารณาเรื่องพระเคราะห์ตรีวัยค่ะหลักการของพระเคราะห์ตรีวัยก็คือใช้ตนุเกษตรตั้งเป็นตนุใหม่ดาวเกษตรทั้ง12ช่องจะลิขิตชะตา12ช่วงอายุช่วงละ8ปี4เดือนนะคะถ้าเรารวมกันหมดก็เอา12คูณ8ปี4เดือนก็จะได้เท่ากับ100ปีนั่นเองค่ะเราก็ดูนะคะช่วงแรกช่วงปฐมวัยนับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง25ปีจะถูกแบ่งออกเป็น3ช่วงย่อยลิขิตด้วยดาวเกษตรของภพตนุกดุมภะกัมมะตามลำดับช่วงปฐมช่วงที่1ก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง8ปี4เดือนดาวที่ลิขิตชีวิตคือดาวเกษตรของช่องตนุช่วงปฐมช่วงที่2ก็คือตั้งแต่8ปี4เดือนจนถึง16ปี8เดือนดาวที่กำกับเราก็คือดาวเกษตรของช่องกระดุมพระช่วงปฐมช่วงที่3ตั้งแต่16ปี8เดือนจนถึง25ปีดาวที่ลิขิตเราก็คือดาวเกษตรของช่องกัมมะต่อมานะคะเป็นช่วงกลางหรือช่วงมัชฌิมวัยบางตำราก็เรียกว่าทุติยวัยก็นับต่อจาก25ไปจนถึง50ปีชีวิตจะลิขิตด้วยดาวเกษตรของภพสหัชชะสุภะลาภะตามลำดับค่ะช่วงกลางคนช่วงที่1นะคะอายุ25ปีจนถึง33ปี4เดือนนะคะดาวที่เป็นลิขิตของเราก็คือดาวเกษตรของช่องสหัชชะช่วงกลางคนช่วงกลางนะคะช่วงที่2ก็คือ33ปี4เดือนไปจนถึง41ปี8เดือนเป็นดาวเกษตรของช่องสุภะและช่วงกลางคนช่วงสุดท้ายนะคะ41ปี8เดือนไปถึง50ปีก็คือดาวเกษตรของช่องลาภะต่อมานะคะช่วงสุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะคะเขาเรียกว่าปัจฉิมวัยหรือตติยวัยคือช่วงที่3อายุ50ถึง75ปีลิขิตด้วยดาวเกษตรของภพพันธุปุตตะปัตตนิตามลำดับปัจฉิมช่วงที่1นะคะก็คือ50ปีจนถึง58ปี4เดือนลิขิตด้วยดาวเกษตรของช่องพันธุปัจฉิมช่วงที่2คือ58ปี4เดือนถึง66ปี8เดือนลิขิตด้วยดาวเกษตรของช่องปุตตะและปัจฉิมช่วงสุดท้ายนะคะตั้งแต่66ปี8เดือนไปจนถึง75ปีคือดาวเกษตรของช่องปัตตนิก็ครบทั้ง3วัยแล้วนะคะแต่ยังมีการคำนวณช่วงสุดท้ายนะคะนับตั้งแต่75ถึง100ปีแถมให้อีกช่วงหนึ่งนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นช่วงวัยชราก็แล้วกันช่วงชราช่วงที่1นะคะนับตั้งแต่75ปีไปจนถึง83ปี4เดือนนะคะก็คือดาวเกษตรของช่องอริช่วงชราช่วงที่2ก็คือ83ปี4เดือนไปจนถึงอายุ91ปี8เดือนเป็นดาวเกษตรของช่องมรณะและช่วงชราช่วงที่3นะคะตั้งแต่91ปี8เดือนไปจนถึง100ปี คือดาวเกษตรของช่องวินาศะนั่นเองค่ะ เราจะมาลองทำตัวอย่างกันดูนะคะ สมมุติว่าตนุเกษตรเนี่ยเป็นราศีธนู เราจะได้พระเคราะห์ครบทั้ง3วัย วัยละ3ดวงนะคะ และแถมท้ายด้วยพระเคราะห์ช่วงสุดท้ายช่วงชราอีก3ดวง เราก็นำมาใส่ในรูปแบบตารางเพื่อให้ดูง่ายขึ้น เราก็เริ่มนะคะ ตั้งตารางด้านขวามือนะคะ ให้คอลัมน์ A สีฟ้าเป็นคอลัมน์แรก เป็นช่วงปฐมวัย อายุ0ถึง25 ปี ในบรรทัดที่1นะคะคอลัมน์ A ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ8ปี4เดือน ถัดมานะคะบรรทัดที่2นะคะในคอลัมน์ A คือคอลัมน์ซ้ายนะคะอายุ8ปี4เดือนไปจนถึง16ปี8เดือน และบรรทัดที่3นะคะในคอลัมน์ A ก็คืออายุ16ปี8เดือนจนถึง25ปี จากนั้นนะคะเราก็นำดาวเกษตรในช่องตนุคือดาวพฤหัสไปใส่ในช่อง A1 นะคะเป็นเลข5ไทย และนำดาวเกษตรในช่องกระดุมพระก็คือดาวเสาร์ไปใส่ในช่อง A2 นะคะเป็นเลข7ไทย แล้วก็นำดาวเกษตรในช่องกัมมะคือดาวพุธไปใส่ในช่อง A3 นะคะเป็นเลข4ไทย แล้วเราก็ใช้วิธีเดียวกันนี้นะคะกับคอลัมน์ B C D แล้วก็จะได้ผลสำเร็จเป็นตารางตามรูปขวามือนะคะ แสดงดาวพระเคราะห์ในช่วงอายุต่างๆตั้งแต่แรกเกิดจนถึง100ปีได้เลยค่ะ เมื่อเราได้หาพระเคราะห์ตรีวัยแล้วก็แถมช่วงวัยสุดท้ายให้ด้วยนะคะ ครบกันทั้ง 12 ราศีของตนุเกษตรแล้ว ทีมงานก็ได้ทำเป็นตารางสรุป เพื่อให้นักพยากรณ์สามารถนำไปใช้หาพระเคราะห์ตามวัยต่างๆได้เลย มีตารางตามที่แสดงในหน้านี้นะคะ เรียกว่าตารางสำเร็จก็ได้ คือสามารถยกไปใช้ได้เลยไม่ต้องคำนวณใหม่ พอนักพยากรณ์หาตนุเกษตรของดวงชะตาได้แล้ว ก็มาดูว่าตนุเกษตรตรงกับราศีอะไรในคอลัมน์สีฟ้านะคะ ทางด้านซ้ายมือของตาราง แล้วก็จะเห็นดาวพระเคราะห์ช่วงอายุต่างๆนะคะ เรียงไปในแถวนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ100ปีจนสิ้นอายุไขเลยค่ะ การคำนวณตอนแรกก็เป็น introduction นะคะ ให้รู้ที่มาที่ไป แต่ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ ก็นำตารางสำเร็จไปใช้ได้เลยค่ะ เท่าที่สังเกตนะคะ บุคคลที่มีตนุเกษตรเดียวกัน เขาก็จะมีจังหวะชีวิตคล้ายๆกัน จึงนับได้ว่าการพยากรณ์ด้วยตรีวัยนี้น่าเชื่อถือได้ทีเดียวนะคะ การพยากรณ์จรด้วยตรีวัยมีหลักการพยากรณ์ดังนี้ ข้อ1ก็คือใช้ทักษะภูมิพยากรณ์นะคะ ทั้งทักษะเดิมและทักษะจร ถ้าพระเคราะห์ตกภูมิบริวารเดชสีมนตรีให้ทายดี ถ้าพระเคราะห์กุมสีให้ทายดี ถ้าพระเคราะห์ตกภูมิอุตสาหะให้ทายร้าย วิธีที่2ก็คือดูด้วยราศีจักรนะคะ ก็คือดูดวงกำเนิดเดิมและพระเคราะห์จร ก็ดูได้ว่าถ้าพระเคราะห์กุมลักกุมจันทร์ให้ทายดี ถ้าพระเคราะห์เป็นเกษตรเป็นอุดให้ทายดี ถ้าพระเคราะห์เป็นกัมมะอริมรณะวินาศให้ทายร้ายค่ะ ทีมงานตาณฑวะขอจบเนื้อหาเรื่องหลักการดูดวงจรตอนที่ 4 วัยจร ซึ่งกล่าวถึงการหาตนุเศษ ตนุเกษตร พระเคราะห์3วัย และการพยากรณ์ด้วยวัยจรไว้เพียงเท่านี้ ในตอนต่อไปทีมงานจะกล่าวถึงหลักพยากรณ์จรด้วยทักษาจรนะคะโปรดติดตามผลงานของเราในตอนต่อไปด้วยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากฟังเนื้อหาเรื่องวัยจรหรือพระเคราะห์ตรีวัยนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่คลิปคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงตอนที่ 23 ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ขอกราบด้วยสำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์และโหราจารย์ทุกท่าน ผู้ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเล่าเรียน มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของเรา หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ